เรื่องเปอร์เซ็นต์อ่าเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องเปอร์เซ็นต์ ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังครูดีๆนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเธอลดให้เขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เธอก็จะเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคิดราคาเต็มออกมาเป็นเท่าไหร่ ครับเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม จบแล้วครับศูนย์ตัดศูนย์ส่วนกับครู ไหนก็จะเหลือแปดส่วนสิบ อันดับแรกเอาสิบคูณตลอดก่อนเพราะครูเห็นส่วนเป็นสิบไง เอาสิบคูณตลอดตัดกันนะครับก็จะเหลือ A คูณแปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ คูณสิบ ครูไม่อยากคูณให้มันเป็นแสน แปดมันคูณอยู่ทีนี้เอาแปดหารตลอดแปดก็จะตัดหรือมองว่าแปดมันคูณอยู่แล้วย้ายไปหาร ครูแต่ละโรงเรียนอาจจะสอนมาต่างกันบางคนบอกเอาแปดหารตลอดบางคนบอกแปดมันคูณอยู่ย้ายไปหาร ได้นะครับแปด สอง สิบหก สองพันเจอสิบตัวนี้ไปก็ สองหมื่นครับราคาเต็มคือสองหมื่นฟังครูดีๆนะ ราคาเต็มคือสองหมื่น อ่าราคาเต็มคือสองหมื่น ราคาเต็มคือสองหมื่น ซึ่ง ที วี เนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับมันก็จะเหลืออยู่ เก้าพัน ใช่ไหมที่จะเป็น สองหมื่น มันเครื่องซักผ้าราคา เก้าพัน ครับ เครื่องซักผ้าราคา เก้าพัน เพราะเอาเจ้า เก้าพัน เนี่ย ไปรวมกับ